ไปไม่ได้เนาะ เราก็สามารถ ถ่ายได้แค่เฉพาะ ด้านนอกช่วงนี้รอคุณสมใจนะคะ พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้บรรยากาศ เรามาที่สถานทูตไทยในเบลเยียมนะคะ แต่ตอนนี้คือเรามาถ่ายเอกสารนะคะ ให้กับคุณสมใจนะคะ วันนี้คุณสมใจมาทำ พาสปอร์ตนะคะ ต่อพาสปอร์ตไทยแล้วก็ต่อ ต่ออายุบัตรประชาชน ข้ามทางก่อน เพราะว่าเออ หมดอายุแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กลับไทย ก็เลยสามารถมาทำมาต่อที่ที่นี่ได้นะคะ ก็ เพิ่งมาจาก ร้านถ่ายรูปนะคะ ซึ่งรับบริการถ่ายเอกสารด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะมา สถานทูตนะคะทำเรื่องเอกสารต่างๆ ก็ให้ถ่าย ถ้าจะต้องถ่ายสำเนาอะไรเงี้ยค่ะ ให้ถ่ายมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าที่สถานทูตไม่ไม่มีบริการ รับถ่ายเอกสารนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อเราก็เลยต้องเดินออกมา ซึ่งนู่นเดี๋ยวเราจะไปถึงสถานทูตตรงนั้น อันนี้ เป็นทางที่เรา นู่นค่ะ ไปนู่นเลย นะคะ ก็ ก็เดินจนเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สถานทูตนะคะ เราจอดรถไว้อีกฟากหนึ่งเนาะ ก็เป็นที่จอดรถที่ใช้บัตรวางไว้แล้วก็สามารถจอดได้สองชั่วโมงว่า เสียงเริ่มเหนื่อยแล้วเดินนิดเดินหน่อย <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะคะ เอ่อ เส้นทางใกล้ๆกับสถานทูตนะคะ เราก็ ใกล้จะมาถึงสถานทูตแล้วนะคะ ด้านหน้าจะเป็น สถานทูตไทยนะคะ ตอนนี้เราต้องรอไฟแดง นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกเนาะ ถ้าเป็นรูปคนเดินสีเขียวเราถึงจะสามารถเดินไปได้เนาะ ก็นี่ค่ะ สถานทูตไทย ในเบลเยียมนะคะ ตั้งอยู่ที่เป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ก็คือ Waterloosesteenweg นะคะ หมายเลขแปดร้อยเจ็ดสิบหก ก็เนี่ยค่ะ สถานทูตส่วนใหญ่ถ้าปลายฟ้ามาเนี่ยก็จะขับเหมือนรถคันที่ไปทางนู้นนะคะ แล้วมันจะมีทางขึ้นไปเนี่ย เนี่ยขึ้นไปตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็เราก็สามารถหาที่จอดรถได้แล้วก็ แล้วใช้การ์ดในการจอดจอดได้สองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เขียวแล้วเสียงแบบเร้าใจมากต้องแบบว่ารีบเดินนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไฟจะแดง <laughs> แบบเร้าใจสุดๆ อ้าวมายังไงวะคันนี้ ตอนนี้เราก็ มาถึง สถานทูตแล้ว พอมาถึงนะคะ เราก็จะ กดออดนะคะ กดออดอยู่ข้างนี้ใช่ไหมคุณสมใจ กดปุ่มกดออด
กดปุ่มเฉยๆ
อ่า แล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็จะ
จะเปิดอัตโนมัติ
เปิดประตูให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็เข้าไปข้างในได้ นี่ คิดว่าด้านในเขาไม่ให้บันทึกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ชมประมาณนี้ เราก็มาถึงที่สถานทูตแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ที่ไม่ได้นัดหมายกับสถานทูตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทางสถานทูตอนุญาตให้เฉพาะคนที่มาติดต่อเอ่อเรื่องในการทำเรื่องต่างๆ เท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรอคุณสมใจอยู่ข้างนอกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะ ก็ด้านในคือด้านด้านนอกเหมือนอยู่ติดถนนนะ แต่เข้ามาด้านในก็ก็ กว้างขวางก็ใหญ่พอสมควรนะคะ สถานทูตเบลเยียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านด้านหลังนี้จะมีแบบบริเวณมีสวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึง ด้านด้านด้านหลังนี้ก็จะเป็นลาน ของสถานทูตนะคะ ด้านในนะคะ แต่เราก็เข้าไปไม่ได้เนาะ เราก็สามารถ ถ่ายได้แค่เฉพาะ ด้านนอกช่วงนี้รอคุณสมใจนะคะ รอคุณสมใจอยู่ด้านนอก หลังมีธงไทยของเราด้วยนะคะ อยู่ด้านหลัง สถานทูตไทย ในเบลเยียม โอ้ อาคารก็ สวยงามนะคะ น่าจะเป็นตึกเก่าโบราณแต่ก็ได้รับ การดูแลอย่างดีนะคะ ลองกันด้านหน้าดีกว่านะคะ กว่าคุณสมใจจะมารับการที่จะมาที่สถานทูตนะคะ ต้องมีการนัดหมายล่วงหน้าด้วยนะคะ คุณจะเอ่ออยู่ๆเดินเข้ามาเลยที่สถานทูตไม่ได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ เดี๋ยวปลายฟ้าจะขึ้นให้เนาะ แล้วก็เข้าไปแล้วก็จะไปที่นัดหมายนะคะ เรารู้สึกว่าเขาจะมีมีแอปหรือว่ามีให้ลงสำหรับการ นัดหมายวันเวลาได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปลงตรงนั้นแล้วถึงจะเอ่อมาได้นะคะ ทางออกมาจากสถานทูตแล้วนะคะ นี่ สรุปว่าวันนี้มาทำอะไรบ้าง
บัตรบัตรประชาชนกับพาสปอร์ต
บัตรประชาชนกับพาสปอร์ตแล้วต้องทำไงบ้างก่อนที่จะมาถึงสถานทูตต้อง
อืม ต้องกรอกข้อมูล เอ่อแบบฟอร์มขอทำ ต่อบัตรประชาชนถ้าหมดอายุก็ต่อบัตรประชาชนแล้วก็ทำ
อือฮึ ข้อข้อมูลนี่เขามีให้ที่
หนังสือ ที่ที่สถานทูต ถ้าเราจะเดินเรื่องเราเราสามารถเมลมาถามสถานทูตแล้วเขาจะมีแบบฟอร์มให้เรา ก๊อปปี้ออกมาเลย
อ๋อเราก็ปริ้นได้
ปริ้นได้เลย
เราปริ้นแล้วก็กรอกมาให้เรียบร้อยก่อนมาที่ฐานทูต
เออกรอกมาให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยแล้วก็แล้วก็เออ
อ่ะฮะ แล้วนัดหมายทำไงบ้างตอนนัดหมาย
นัดหมายก็ออนไลน์เนาะ
อ๋อเข้าไปในเว็บไซต์
เข้าเว็บไซต์แล้วก็ออนไลน์แล้วก็ติ๊กเวลาเอาเราจะเลือกเองได้เลยแล้วก็
ออนไลน์แล้วก็ ใช่ไหม อือฮึ
เขาก็แค่เราเลือกว่าเราจะมาวันไหนเวลาไหนเขาก็โอเคหมดแหละ
อือฮึ
แค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็มาถึงนี่ก็
เตรียมอะไรบ้างเอกสารเอาเอาเดี๋ยวบัตรพาสปอร์ตก่อนพาสปอร์ตเตรียมอะไรบ้าง
พาสปอร์ต พาสปอร์ตก็มี
ต่อพาสปอร์ต
ก็มีบัตรประชาชนของเบลเยียม
บัตรประชาชนเบลเยียมด้วย
เอ่อแล้วก็
สำเนา
สำเนา
สำเนาบัตรประชาชนเบลเยียม
เอ่อถ่ายเอกสารพาส
กี่ใบ
ใบเดียว
ใบเดียวอ่ะฮะ
ใบเดียวแล้วก็พาสปอร์ตใบเดียวถ่ายสำเนาด้วย
อ่ะฮะ
แล้วก็เอ่อ พาสปอร์ตเนาะเมื่อกี้
อ่าฮะพาสปอร์ตพาสปอร์ตไทย
แล้วก็ พาสปอร์ตไทยแล้วก็
ถ่ายสำเนากี่ใบ
เอ่อใบเดียว
ใบเดียว
แล้วก็เอ่อ บัตร แล้วก็บัตรประชาชน
ทะเบียน บัตรประชาชน
ชนแล้วก็ทะเบียนบ้านอย่างละใบอย่างละใบถ่ายสำเนาหมดเลย
บัตรประชาชนไทย
ประชาชนไทยแล้ว
อันนี้คือต่อพาสปอร์ตนะ
ตัวพาสปอร์ตอ่า
อ่าฮะพูดง่ายก็มี
แล้วก็
มี
มี คือสำเนาบัตรประ
สำเนาพาสปอร์ตเบลสำเนาบัตรประชาชนเบลเยียม
ชน เบลเยียมด้วยเผื่อ
อ่าฮะ
เมื่อกี้ก็เรียกอยู่
อ๋อ
เออแล้วก็ของไทย
ของไทย
แล้วก็เออ
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนไทยถ่ายสำเนาหมดทุกอย่าง
อ่าฮะ สำเนาอย่างละใบทุกอย่าง
อย่างละใบทุกอย่าง
ให้ถ่ายมาให้เรียบร้อย
ทุกอย่างหมดเลยเรียบร้อยอืม
อ่าฮะไม่งั้นต้องไปหาถ่ายเองข้างนอก
เออถ่ายเองเออใช่
เออ อันนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปยื่น
ไปยื่น
อือฮึ
แล้วก็รออย่างเดียว
รออย่างเดียว
เพราะว่าเขาเพราะเรา
รูปรูปถ่ายมีไหม
ต้องมีรูปใบหนึ่ง
พาสปอร์ตรูปใบหนึ่ง
เนี่ยมาด้วยใบหนึ่งเออแล้วก็เสร็จแล้ว
อ่าฮะ อืม เสร็จแล้วแล้วก็ไปยื่น
แล้วทีนี้ไปยื่นแล้วก็รออย่างเดียว
อ่าฮะ
แล้วก็ถ่ายแล้วก็รอแค่ว่าถ่ายแล้วเขาให้จะให้สำรวจว่าเออถูกเอ่อข้อมูลถูกไหม
อืม
วันเดือนปีเกิดที่อยู่ที่เมืองไทยบัตร
อืม
อะไรทุกอย่าง
อืม
แล้วคนติดต่อที่นี่บัตรเบอร์โทรของคนที่นี่ถูกไหมถูกต้องไหมแค่นั้นจบ
อืม อืม อ่าโอเค
อ่ารออย่างเดียว
อ่าฮะ
อ่า
แล้วทีนี้อันที่สองคือ
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนมีอะไรบ้าง
เอ่อมีสำเนาทะเบียนบ้านเมืองไทย
สำเนาบัตรประชาเออสำเนาทะเบียนบ้านเมืองไทยกี่กี่กี่ใบใบเดียว
เออแล้วใบเดียวทุกอย่างใบเดียวหมด
อ่าฮะ
เออแล้วก็บัตรประชาชนไทย
แล้วก็ บัตรประชาชนไทยสำเนา
เออ สำเนา
สำเนาบัตรประชาชนด้วยไหม
เออสำเนาด้วยแล้วก็บัตรบัตรตัวจริงด้วย
อ่าฮะ ตัวจริงด้วยที่หมดอายุ
เออ ที่หมดอายุเอามาด้วยเออแล้วก็
เอามาด้วยอ่าฮะ แล้วก็
เออแค่นั้นมั้ง
อือฮึ
อืมแค่นั้นแหละ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ยื่น
ยื่นเพราะว่าเราแต่เราต้องกรอกข้อมูลที่ที่พูดง่ายคือถ้าเรานัดเขาก็จะมีมีแบบฟอร์มให้เราเออแล้วเราต้องกรอกให้เรียบร้อยหมด
ข้อมูลคำร้องอ่า อ่า
มันจะได้สะดวกรวดเร็ว
อ่า
มาถึงปุ๊บเขาแค่แค่เซ็นให้เราแล้วก็รอ ให้เราดูว่าเออข้อมูลถูกต้องไหมแล้วก็จบ
อ๋อแล้ววิวิธีการขั้นตอนในการทำบัตรประชาชนที่นี่ทำไงบ้าง
คือก็แปะนิ้วโป้งเหมือนบ้านเราแหละ
เอานิ้วโป้นิ้วโป้อย่างเดียว
ห้านิ้ว ห้านิ้วห้านิ้วห้า
ห้านิ้วเลย สองข้าง
ไม่ใช่เดี๋ยวสี่นิ้วทั้งสองข้าง
สี่นิ้ว
แล้วก็นิ้วโป้สองนิ้วต่างหากแล้วก็จบพิธี
โป้ต่างหาก อ๋อ เออแล้วถ่ายรูปยังไง
<laughs> ถ่ายรูปก็นั่งเฉยๆอ่ะเออก็เมื่อเออถ่ายบัตร
ถ่ายรูปนั่งเฉยๆยิ้มไหมห้ามยิ้ม
ไม่ไม่ทำบัตรประชาชนนี่คือง่ายนิดหนึ่งคือเขาจะให้ยืนแล้วก็ถ่ายเลยเขาถ่ายถ่ายจากข้างใน
อ๋อเขาอ๋อเขามีที่ถ่ายข้างในเลยบัตรประชาชนนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเอยเออบัตรประชาชนเออเขามีกด
ประชาชนต้องมีอีกห้องหนึ่ง
มันอยู่ด้วยกันกับเราแหละแต่เขากดมาจากฝั่งนู้นได้
อ๋อ
เออคือแบบแต่เออ
เขาจะมีห้องให้หรือไง
ห้องนี่ไงห้องอยู่ตรงนี้
อ๋อห้องเราก็เข้าไปแล้วเขาก็จะถ่ายถ่าย
เออ เออ อืมแต่ว่า
ออกมา
แล้วก็เออพาสปอร์ตก็เออ ก็ถ่ายมาจากข้างใน
อืม
พาสปอร์ตจะยากนิดนึง
เหรอ
เออยากอยู่นิดนึงรอต้องเข้าไปเองบอกไม่ถูก <laughs> หลายอย่างงง
อ๋อ อ๋อ <laughs> แล้วบัตรประชาชนนี่ได้เลยหรือต้องต้องมามาเอา
ได้เลย ได้เลย
เหรออ๋อ
แค่พาสปอร์ตนี่ต้องต้องรอเป็นเดือน
อ๋อบัตรประชาชนนี่ได้เลยอ๋อหนึ่งชั่วโมงโอ้
ได้เลยหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งชั่วโมงใช่ แต่ที่เราได้เร็วเพราะว่าเราเอาบัตรไว้กับเขาแล้ว
อ๋อเพราะเรามัวแต่ไปถ่ายเอกสารอยู่อ๋อ
เออแล้วเราไปเดินไปถ่ายเอกสาร เออ มันก็เลยได้เร็ว
เออเออเออ
เร็ว
แล้วแล้วแล้วไอ เอ่อพาสปอร์ตนี่รอนานไหมถึงได้
พาสปอร์ตเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเขาก็จะแจ้งให้เรา
ใช่เดือนหนึ่ง แจ้งให้เราทราบแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเราจะให้คนมารับแทนเขาก็จะมีใบมอบอำนาจ
อ่า
อ่าให้คนมารับแทนเอ่อ พูดง่ายๆคือ
กดตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ากดตรงนั้นค่ะ
อืม
เออนั่นแหละแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว
อ่าโอเค
ได้แล้วสมประสบความสำเร็จตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
โอ้ ตื่นเต้นมากขี้หดตดหาย
<laughs> เหงื่อแตกชอบ
<laughs> ตอนนี้เราก็สิ้นสุดภารกิจแล้วนะคะ
เออ
เอาเอาพอดีเราเปิดประตูเปิดพอดีเลยเราออกได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้เขาปิดก่อน
เดี๋ยว
เนี่ยเวลาขั้นตอนนะคะ ตอนเข้ามาเราก็ต้องกดตอนออกไปเราก็ต้องกดนะคะ
ต้องกด
เนี่ยมีปุ่มสีดำๆตรงนี้นะคะ เราก็จะกด แล้วเขาก็จะเปิดให้เรานะ นี
เอ่อ่ อย่าลืมปุ่มนะคะ
อย่าลืมปุ่ม <laughs> คืออย่ายืนเฉยๆนะมันไม่เปิดให้เองนะ นี่เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ในการทำต่อพาสปอร์ตและต่อบัตรประชาชนไทยนะคะ นี่ด้านนอกของสถานทูตนะคะ บรรยากาศด้านนอกโอเคเราไปได้แล้วเราก็เดินข้าม
ได้ยินเสียงไหมเร้าใจไหม
เสียงเล้าใจอีกแล้วแบบว่ามันมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะว่าเฮ้ยมึงต้องรีบเดินนะอะไรเงี้ย
มึงมึงหลอยไม่ได้นะ
เออเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสถานทูตเนาะสถานทูตอยู่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ยข้ามทางม้าลายมานะคะ ทางม้าลายมาแล้วก็มันจะมีถนนเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ไปเป็นที่ที่ไฟฟ้าขับรถเข้ามาจอดเนาะเข้ามาจอดด้านในตรงนี้ ก็จะจอดรถเส้นทางนี้ไปก็เอ่อจะมีด้านขวานะคะ เนี่ยเป็นที่จอดรถเราก็เลือกจอดได้นะคะแถวนี้ อ่ะด้านหลังนี้ก็เป็นสถานทู ไทยในเบลเยียมเราก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็มาทุกรอบก็ทำคลิปทุกรอบนะคะ เอามาให้ดูนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะนี่ค่ะ เราโชคดีมากเลยที่เราได้ที่จอดรถที่ไม่ไกลจากฐานทูตนะ นี่เราก็เอ่อ จะมี
ไม่ได้คิด
ก็ เขาจะมี เอาการให้หน่อย เออ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ อ๋อ โอเค นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราตอนนั้นเราติดต่อไว้ตอน สิบโมงครึ่งนะคะ สิบโมงครึ่งก็เราก็จะได้ถึง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็เที่ยงครึ่งนะคะ เราก็สามารถจอดได้สองชั่วโมงนะคะ นี่ อันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ของวันนี้
ของวันนี้
เออสองอย่างใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
เออเร็วมากเลยนะคะรวดเร็วมากถือว่ารวดเร็วมากเนาะคุณสมใจเนาะแต่คือสำคัญเลยว่าคุณต้องเตรียมเอกสารมาให้ครบทุกอย่างนะคะก็จะง่ายมากแล้วก็
แต่ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเนาะ
น่ารักเจ้าหน้าที่น่ารักมาก
อืมเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ก็แบบเอ่อให้ให้ให้ข้อมูลให้อะไร แล้วก็พูดคุยดีมากนะคะ
ดีมาก
อันนี้ก็ก็ไม่รู้นะแต่มาทีไรมีหลายคนที่คอมเมนต์ว่าโอ้โหแบบเจ้าหน้าที่พูดไม่ดีเลย แต่ว่าสำหรับปลายฟ้ามาทุกรอบก็เอ่อเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พูดเอ่อให้ให้ข้อมูลดีมาก เพราะเมื่อกี้ก็ได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ การหย่านะคะ ก็เอ่อปลายฟ้าก็หย่ามาแล้วสิบปีนะคะ ก็เลยอยากทราบข้อมูลขั้นตอนการหย่านะคะ ว่าจะต้องทำยังไง คือหย่าแล้ว หย่าแล้วที่ที่ที่อำเภอที่นี่ แต่ว่าเนื่องจากว่าที่เมืองไทยอ่ะมันมันยังมันยังเป็นเรื่องที่เรายังจดทะเบียนสมรสอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำการหย่าที่เมืองไทยให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าถ้าเกิดได้ทำแล้วก็เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าขั้นตอนมียังไงบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย